สวัสดีค่ะวันนี้เขาจะเล่น Free Fire นะคะ นี่เอาได้นี่มาแล้วเราไปเล่นมาเลยอะ นี่น่ารักมาก นี่สวย นี่น่ารัก น่ารักมากๆเลยนะคะ เอาดิ เกิน เสื้อเราหาย เสื้อไปแล้วโอ้ เราก็เอาตัวนี้ละกันนะ เฮ้เวอร์ นี่ได้ตัวนี้มาใหม่ด้วย น่ารักมากมาก เราไป Lucky Royale กัน ไงมาใหม่อ่ะ
Cố gắng cô mỗi tuần á. Cố gắng đi cô trước đi liễu là mấy lần ta mình đi liễu hai lần rồi miễn cho uống thuốc hả?
เอาอะไรออกดีอ่ะ เอานี่ดีกว่า ตัวนี้ถ้าซึ่งก็นอน แต่ นี่ขอได้นี่มา นี่ อะไร เฮ้ย นี่เพชรภาษาเพชรก็ดี เอาไปเล่นอะไรดีอะมัวเกาะสวรรค์นะกันเล่นนานๆ แล้วนี่จบเกมเลย รู้สึกน่าจะไม่มีใครกวนนะ ช้าจังค่ะช้าจัง แล้วทุกคน มาแล้ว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 ปัดปัดปัด นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่นี่แน่ ปิ้ว แรงปิ้ว แรง แรง เข้าไป แรง สุดยอดเลย ได้ไป ฉันเคยได้รางวัลดีๆได้แค่ เอ้ย ได้อะไรไม่รู้ เกาะสวรรค์ได้เริ่มขึ้นแล้ว เอาไปไหนดีเอาแบบที่ไกลๆคนไหม หอนาฬิกาที่ว่าคนลงเยอะนะ ผ่านเขตอะไร อันนี้ ทำไมอ่ะ จะลงไหมอ่ะก็ดูคนดิ อ่ะลงนี้ก็ได้ โอเคลงนี้โอเค เพราะว่า เราอาจจะเป็นเพื่อนกับเพื่อนได้นะ เป็นลงย่อๆเราไม่มีท่าดีๆเลยสักท่านึง เอ้าอันนี้มันพีกอะ เราลงผิดที่เหรอ อ้าว ไม่เป็นไร อันนี้ก็อันนี้ ไหนๆก็ลงมาแล้ว ไหนๆก็ลงมาแล้วทุกคน แล้วก็ ไปรีบๆไปเถอะ เดี๋ยวตายทันทีทันใด นี่ อะไรอ่ะ ทำไมไม่มีปืนดีๆสักทีปืนเลย เอามาเอามาเอามาเอาปืนมา รีบรีบเข้าใจไหม เพราะว่าเรารีบเกินไป ว่าไหมชอบแบบนี้นะ มีคนอยู่ มีคนอยู่ ทำไงดี รีบละกัน ปืนดีๆมีมั้งไหมเนี่ยฮะ คน มีคนอยู่ มีคนอยู่มีคนอยู่ โห กูตายเลย เบี้ยน่าเบื่อทุกคนเลยทำไมมันไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราอ่ะ จะไปต่อ เราจะไปเล่นอีกครั้งหนึ่งนะ ปกติชนะน่าจะเป็นพวกอาทะเลทรายชนะตลอดนะ แบบมา ในบางครั้งนะ กระเป๋าเดินทาง ก็ได้ กระเป๋าเดินทางไม่เอาดีกว่า ชุดเกราะ เอาไม่มีดีกว่า นะเราไปกันดีกว่า นี่เดี๋ยวก่อนนะอุ้ยโอ้โหยังไม่ได้เตรียมของเลยอะ เล็งเป้าไว้ที่หัวเป้า ไปแล้วจ้า เอาก่อนเด็กก่อนเรา อุ้ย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 เอาเว้ยบีอะไรเลย ไปที่ เฮ้ยปืนอะไรอ่ะเอ้ยเที่ยวอ่ะ อย่างน้อย ดี เอา มา ลงไหนกันละเนี้ย เราอยู่ตรงนี้ดีกว่าไหม เชฟ เอาตรงนี้นะ ตรงนี้คนก็อยู่นะ หอนาฬิกาคนยังลงน่าจะลงเยอะนะ แต่ของเยอะนี่นะ ไปก็ไป ไม่รู้มีคนยังลงมาไหม มีคนมาไหมมีคนมาไหมมีคนมาไหม ไม่มี อาจจะมีแต่ยังไม่มา มีคนด้วยมีคนด้วย เขาอาจ โอ้โหลงเพียบเลย เราอยู่ห่างๆกันดีกว่านะคะ เราไม่กล้าไปโคตรเยอะ เงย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  ลงไปค่ะ นี่แหละ เขาน่าจะมีปืนไว้แบบ ที่เวลาเราถือมาเนาะแบบที่เราแสดงอยู่อะ น่าจะอันติดต่อมาเราจะได้ยิงตายตายกันให้หมด เวทนาคนจริงๆนะ ที่ไม่มีอะไรเลยโห เดี๋ยวถ้าเราจะไปเอาได้ไหมอ่ะ แป๊บนึงแล้วกันนะ นานอุ้ย AK นะ นึกว่าสกัดอีก AK ดิ เดี๋ยวเราถ้าเรามีนี่ เมื่อกี้เนี่ยเราน่าจะใช้ลูกสอง ไม่มีลูกสองไม่ได้ ไม่ น่าเวทนาจริงๆ ดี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  หอนาฬิกาเราจะต้องไปคิดพีอะไรบิสกิอะไร ทำไมล่ะชอบแล้วเวลาเราเดินเราชอบต่อยจริงๆ เป็นบ้าอะไรไม่รู้ มีคน วิส กา นี่บึกสกา ฉันชอบบึกสกา สกายอดเยี่ยม โหคนอยู่สองคนแล้ว ไม่ดีกลัว ตรงนี้ก็ยังไม่แพ้กันนะคะเนี่ย ดิ เราไม่อยากจะขึ้นไปเท่าไหร่ มานอนลงขึ้นไปก็ได้ เนาะ มันไปกันยังอ่ะ ยิ่งกลัวๆอยู่ มาแบบเสียจังหวะกลัว
ว้าย
ไม่มีใครเลย มากันเลยค่ะ อาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ นี่มีไอวอลแบบนี้ นี่แน่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย กลัวเพื่อ ถ้าไม่มีที่ลงจริงๆก็ต้องมาลงที่หอนาฬิกาก็ของเยอะนะ อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหทุกกลัวอะไร ซบบี้เอง นึกว่าน่ากลัว เมื่อกี้เห็นคนไม่ใช่หรือไปไหนแล้วล่ะ โอ้ย ระเบื่อเบื่อ ไปค่ะทุกคนเราก็ จะ เอารถไปดีกว่า โอ้โหตายอีกแล้ว กู จดเข้าไปเลย นี่คุณอย่างก็เนี่ย นั่นน่ะเราก็จะไป CVC กันนะคะ ทำไมเนี่ย ไม่ได้สักที ไปลองกันเลย มาแล้วครับ ว่าไงมันมาแล้วมันมาแล้ว ต้องแอบก่อน ก็แรกแอบขั้นที่สองยิง ยิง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  ยุ้ยกล่องสวยมาก เจ็บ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  โอ้ยมันอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังเรามาอยู่ข้างหลังเรา อยู่ข้างหลังเรา โอ้ยเพื่อช่วยด้วย แต่กล่องสวยนะ กล่องสวยเวอร์ ตาแฮเทียนไหน เพื่อนช่วยๆอุ้ยตกใจหมดโอ้โหสิงโตเลยตัวอะไรเนี่ย เอ้ยยิงเข้าไป เพื่อนสวยกว่าเราอีกอะ เพื่อนอยู่นู้นเพื่อนไปเลยไปเลยไปเลยได้เลย เพื่อนโง่จริงๆเลย ไม่ดูตามาตาเรือได้ไง มันชนะเลยเห็นไหมเพื่อนเพื่อนที่เพื่อนกากปะเนี่ย เนี่ยขนาดเพื่อนแบบนี้มีดีกว่าเราทำไมเพื่อนโง่จริงๆเลย เอาอันนี้ไปกินละกันเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน ไม่รู้ขึ้นข้างบนทำไม ถ้านั้นเดี๋ยวเราก็จะไปกัน แต่ขึ้นไม่เป็นนะทำไมขึ้นไม่เป็นตลอดเลย แน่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 เราจะขึ้นไปบนหลังคากันนะคะ มันน่าจะขึ้นมาน่าจะ มันอาจจะไม่รู้ก็ได้ หรือมันอาจจะรู้แต่มันอาจจะไม่เห็นก็ได้ แต่เราเห็นมันนะ เราเห็นแกเราเห็นแก ตู้ เราต้องเตรียมกระสุนไว้
เบื้องต้นน่าจะประมาณนี้นะคุณเมย์ถ้าแบบว่ามีอะไรก็ไปตามพี่บีได้ที่นาหาคาเฟ่นะคะ แอบไปหมด ทำไมอ่ะ
เจ็บมากเลยนะ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ยันนะ นี่ ปะทะกันเลย เจอดีกันเราไปไงล่ะ นั่นแหละเพื่อนสุดยอดไปเลย
เล่นกับใครไม่เล่นเนาะ
โอเคต่อไปนะคะเราก็ไปซื้อยา
เล่นหาย
เพราะปกติเราไม่ได้ซื้อยาอยู่แล้วนะ คราวนี้แบบว่าเราก็ขอเต็มตัวไปหน่อยนะ อุ้ยเสื้อ ตกใจเห็นเสื้อ จริงๆใช้สองอันก็ได้นะแต่ว่า ไม่จะซื้อมาทำไมหรือว่าจะเอาสองอันนะ ไม่ดีอ่ะ ซื้อไว้ป้องกันตัว ไม่ทุยมันอ้อมอ่ะ เราจะอ้อมมันไปได้ไหม เพราะว่าเราขอเป็น เราเห็นว่ามันอ้อมนะ ว่าแล้วไงอ้อมจริงๆด้วย ตุ๊กแก ขอยิงแป๊บ เห็นไม่เห็นอ่ะ ปิ้วปิ้ว
มายัง โอ้โห โอ โอเคโอเคเอ้ยแก แล้วนี่ค่าแกค่าใช้คนละครึ่งได้ไหม โอ้ยน่ารักมาก
แม่ไปไหนเหรอ
ไปปะ
ไปไหน
ไปลูกลูกลูกรอตามเออเดี๋ยวไปเอาโอเครู้เรื่อง
ไป
จ้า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 
โอเค ไปกันไหม สองอื่น อุ้ยทุกคน ปืน ไปด้วย
เรามีภารกิจสำคัญที่ต้องไปจับ
ทุกคนนี่มา สุดท้ายเอาจากยามา โอ้โห ของจริงๆ
กุญแจรถได้ยัง
แอบตรงนี้ดูสิเราจะแอบนะคือแอบเลยแอบ งั้นวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ไอ้พวกเก่งไม่ได้ออกมาใช่ปะ
เออมาบอกไม่มา